สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับมื้อนี้มาจังหวัดหนองคายนะครับเนาะมาเมืองตัวเด็ดๆนะครับเนาะทางจังหวัดหนองคายนะครับผมสิเด็ดซ้ำใดนะครับเนาะมาฟังกันจากทางช่องนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันสิได้พลาดช็อตเด็ดๆนะครับเนาะครับผมไปฟังกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มื้อนี้แวะมาดูปลาที่หนองคายพี่น้อง ดูปลาครับผมวันนี้มาผ่อนคลายวันหยุดครับ
นู่นนู่นนู่นตัวใหญ่นู่นปลาเบี้ยนู่น นู่นนู่น นี่นี่นี่หนู
มาดูปลา เมืองปลาใหญ่เมืองปลาใหญ่ มาดูปลาพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มาเที่ยวหนองคายมามาเที่ยวนะครับเด้อ น้องการ์ตูนชี้ดื้อ ดูปลาตัวใหญ่ <laughs> จะงับมือ <laughs> ดูปลาพี่น้อง เอฟ ซี ปลา ทางไปจังหวัดหนองคายนะครับเนาะสิมีนะครับมาเมืองป่านะครับเนาะ สวนสัตว์ ดูปลาที่อุโมงค์พี่น้อง มาชมวิวนะครับวันนี้วันหยุดนะครับเนาะ หาชมวิวนะครับปลามีหลากหลาย มาเที่ยวกันได้นะครับมามาจังหวัดหนองคายนะครับเนาะ สวยงามพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เมืองบรรยากาศไปน้ำกันนะครับ วันนี้วันพระก็หยุดนะครับเนาะ ไทยบรรยากาศพี่น้อง ดูปลา เฮ้ยปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
ดูปลา
ปลาตัวใหญ่
มีเกล็ดด้วยค่ะ
เมืองบรรยากาศพี่น้อง เคยมาเที่ยวป่ะครับจังหวัดหนองคายนะครับเรา ด้านบนตรงนี้ครับ อืม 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 สวยงามพี่น้อง เย้ เย้ เมืองบรรยากาศพี่น้อง มาเที่ยวกันได้นะครับเนาะมาหนองคาย ปลาจะตัวสวยๆพี่น้อง <laughs> นี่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  ครับมาเที่ยวนะครับเราพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมบรรยากาศไปทำกันนะครับ กวางนะครับเนาะอยากว่าเมืองป่ามาได้นะครับเนาะ กลางวันหยุดกับพาเอ่อพ่อแม่มาเที่ยวได้นะครับเนาะเมืองบรรยากาศเมืองป่า เมืองป่าพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
เยอะมากเลย
มีวันหยุดนะครับเนาะ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
วันหยุด มาเที่ยวจังหวัดหนองคายนะครับมามาทางนี้ได้นะครับเนาะ แวะเบิ่งบรรยากาศได้เลย พาลูกพาพ่อพาแม่มาเที่ยวนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม วันพักผ่อนนะครับเนาะ คนเยอะเลยครับวันนี้ เมืองบรรยากาศครับ มาชมได้นะครับแล้วสวยงามครับ บรรยากาศครับผม มีใครมา บรรยากาศด้วยกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมวันนี้ สวยงามนะครับเนาะมัน แคปหน้าจอไปเลยนะครับเนาะเพื่อเห็นเลขพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอมาให้นะครับเนาะ
พญานาคสององค์ค่ะ
เพื่อเห็นตัวเลขนะครับแคปหน้าจอมานะครับเนาะ
นั่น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  นั่นน่ะปลาพี่เหล็กอยู่นั่นหาเนี่ยน่ะหาสามมันน่ะ
อืม ห้าสามพี่น้องเจวันว่า
แดงกันดอก
เมืองบาดาล เมืองบาดาล
เอกเอกเอกบ้างของแม่ แดงก็แดงของมันก็แดงแดง มองเห็นชี้ ของเอกสีเขียวของ
สวยงามพี่น้อง เอฟ ซี ว่างๆก็มาเที่ยวเลยนะครับเนาะก็เอาตัวเลขมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเรามือนี้มือผ่อนคลายนะครับเราพี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับถ้าเห็นตัวเลขเด็ดๆนะครับเนาะ
ไปข้างหลัง
ครับผม นะครับปลาตัวใหญ่หลายพี่น้อง
มันปลาตัวใหญ่นี่เลย นี่เลยอยู่ตรงนี้มาหาเลยเห็นไหมนั่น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 
ตัวใหญ่พี่น้อง
สี่ศูนย์
ที่ศูนย์เจวันมาเห็น ครับผม อย่าลืมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเมืองบรรยากาศเป็นน้ำกันนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันและกันเสด็จผ่านชาวเด็ดจากช่องเสกนะครับเนาะ บรรยากาศนะครับ ดูปลานะครับ ลองเมืองบรรยากาศด้านใต้นะครับเนาะ เอาไปดูปลาข้างล่างไป ดูปลาข้างล่าง ปลามีหลากหลายพี่น้อง ปลาหลากหลายพี่น้องคนก็หลายมื้อนี้นะครับเนาะวันหยุดนะครับเนาะ ผมไปน้ำเขาแล้ว สวยงามพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มาผ่อนคลายครับวันนี้ เมืองป่าพี่น้อง มาเที่ยวมาแวะชมว่าได้ได้นะครับเนาะ สวยงามนะครับป่าไร่นะครับ บรรยากาศนะครับมาเที่ยวเมืองหนองคายนะครับเนาะก็แวะมาเลยนะครับเรา มาเมืองป่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มีหลากหลายนะครับหลากหลาย ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เสขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ